เธอคิดว่าการเปิดร้านชาบูมันง่ายเหรอ ฉันต้องหาทำเลให้เธอ ต้องเตรียมของให้เธอ เธอคิดว่ามันจะเสร็จภายใน2 เดือนหรือไง
ไม่ใช่ว่าต้นข้าวจ่ายเงินไปแล้วแล้วเปิดร้านได้เลยเหรอคะแฟรนไชส์ไหนๆเขาก็ทำกัน
นั่นมันของคนอื่น แต่นี่มันแฟรนไชส์ของฉัน รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ไม่ต้องขาย
CVM Film.
ต้นข้าวทำไมมานั่งกินไข่ต้มคนเดียวตรงนี้ล่ะ
นั่นสิข้าวแกงก็มีทำไมไม่ซื้อ
ไม่เอาอ่ะพอดีช่วงนี้ฉันประหยัดอยากเก็บเงินอ่ะ
หืมดีจังเธอประหยัดได้ดูพวกฉันสองคนสิเอาแต่ใช้เอาแต่ใช้
เนี่ยวันนี้พวกฉันก็ว่าจะไปกินชาบูกันอีกแล้ว
อ๋อ งั้นพวกเธอก็กินกันให้อร่อยนะ
ฮัลโหลที่รัก เป็นไงบ้าง ตอนนี้ยอดแฟรนไชส์เท่าไหร่แล้ว แล้วได้ลูกค้ามากี่คน ดีดีดี เดี๋ยวเขาจะช่วยหาลูกค้าจากที่นี่ให้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะที่รัก สงสัยพนักงานจะมาขอพบ เชิญ
ขออนุญาตค่ะผู้จัดการ
มีอะไร นั่งก่อนสิ
เออพอดีหนูอยากจะสอบถามเรื่องแฟรนไชส์ชาบูที่ผู้จัดการขายนะคะว่ามันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หรอคะ
อ๋อ ไม่แพงเลย แฟรนไชส์ของฉันเป็นแฟรนไชส์ครบวงจร ถ้าเธอซื้อไปเดี๋ยวฉันหาทำเลให้ด้วย แค่300,000เอง
300,000เหรอคะ
แต่ฉันเห็นว่าเธอเป็นพนักงานของโรงงานเรา ฉันจะลดให้เหลือ250,000ก็ได้ แต่ต้องจ่ายภายในเดือนนี้นะ
ได้ค่ะถ้าเป็นแบบนั้นหนูพอไหวค่ะ
งั้นดีเลย แต่ว่าเธอต้องรีบๆหน่อยนะต้นข้าว ไม่งั้นจะไม่ทันคนอื่น อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งเธอต้องซื้อของทุกอย่างจากฉันเท่านั้น รวมถึงน้ำซุปด้วย ห้ามต้มเอง ไม่อย่างนั้นจะถือว่าผิดสัญญา
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบไปรวบรวมเงินมาให้เร็วที่สุดเลยนะคะขอบคุณมากค่ะผู้จัดการ
นี่ ผู้จัดการเขาได้มาคุยเรื่องแฟรนไชส์ร้านชาบูกับแกบ้างหรือเปล่า
คุยนะ จะรู้ได้ไงเนี่ย
ก็เขาโดนล่อซื้อกันทั้งโรงงาน แล้วแกได้ตกลงซื้อไปไหมล่ะ
ฉันยังไม่ตัดสินใจเลยอะแค่คุยคุยดูก่อน โอกาสเสี่ยงมันสูง เหมือนร้านผู้จัดการเขาจะมีแค่ร้านเดียวด้วยนะ แล้วเมียเขาก็เป็นคนดูแลทั้งหมดคนเดียว จะไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เสียชัดคะ หนูขอจานเปล่าใบหนึ่งสิจะเอาไปใส่กับข้าว
อ้าวห่อข้าวมากินอีกแล้วเหรอ อ่าเอามาคืนด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ต้นข้าว เมื่อวานเงินกลางวีคเพิ่งออก ทำไมถึงใช้หมดแล้วล่ะ
ยังไม่หมดหรอก พอดีฉันอยากเปิดธุรกิจส่วนตัว ฉันกำลังสนใจแฟรนไชส์หนึ่งอยู่ เขากำลังลดราคาพิเศษด้วยนะ ฉันก็เลยว่าจะเก็บเงินไว้ลงทุน
แฟรนไชส์ อย่าบอกนะ ว่าเป็นของผู้จัดการ
ใช่ ตอนนี้ฉันก็เก็บเงินใกล้ครบแล้วล่ะ
ต้นข้าว มานั่งทำอะไรตรงนี้ แล้วร้านชาบูเป็นยังไงบ้าง ขายดีใช่ไหม
ฉันยังเปิดร้านไม่ได้เลย
ฮะ ทำไมล่ะ แล้วเธอได้ไปคุยกับผู้จัดการหรือยัง
ยัง ช่วงนี้ผู้จัดการเขาหลบหน้าหลบตาฉันตลอด ไม่ยอมเจอฉันเลย
แก ตอนนี้ผู้จัดการมาแล้วกำลังขึ้นลิฟต์ไปชั้นบน
ไปเร็ว
เดี๋ยวก่อนค่ะผู้จัดการ
ทำไมหนูยังไม่ได้เปิดร้านอีกล่ะคะ นี่มันก็ผ่านมา2 เดือนแล้ว
เธอคิดว่าการเปิดร้านชาบูมันง่ายเหรอ ฉันต้องหาทำเลให้เธอ ต้องเตรียมของให้เธอ เธอคิดว่ามันจะเสร็จภายใน2 เดือนหรือไง
ไม่ใช่ว่าต้นข้าวจ่ายเงินไปแล้วแล้วเปิดร้านได้เลยเหรอคะ แฟรนไชส์ไหนๆเขาก็ทำกัน
นั่นมันของคนอื่น แต่นี่มันแฟรนไชส์ของฉัน รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ไม่ต้องขาย
ไม่ขายไม่ได้ค่ะ ก็ต้นข้าวเขาจ่ายเงินไปแล้วทำไมอย่างนั้นผู้จัดการก็ต้องเอาเงินมาคืนต้นข้าวเขานะคะ
ฉันไม่คืน ฉันไม่ได้บังคับให้เธอมาลงทุนนะ เธอเลือกของเธอเอง
อ้าว ทำไมผู้จัดการปัดความรับผิดชอบแบบนี้ล่ะคะ ไหนตอนนั้นบอกว่าจ่ายเงินแล้วก็ขายได้เลย
ผู้จัดการผิดสัญญาแบบนี้ ต้นข้าวเขาฟ้องได้เลยนะคะ
อ๋อ นี่ขู่ฉันเหรอ เห็นว่าเป็นลูกน้องในโรงงาน ฉันเลยยอมขายแฟรนไชส์ในราคาถูกให้ เพราะสงสารหรอกนะ ถึงช่วย
แล้วหนูต้องรออีกนานแค่ไหนล่ะคะ เงินที่ลงทุนไปก็ไม่ใช่น้อยๆ แล้วนั่นมันก็เป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตหนูแล้วด้วย
นั่นสิคะผู้จัดการ
ผู้จัดการช่วยรับผิดชอบหน่อยสิคะ
พอใครมีปัญหากับฉัน ฉันจะไล่ออกให้หมดเลย เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับพวกเธอสองคน ไสหัวไปทำงานได้แล้ว
เออ สรุปผู้จัดการเขาโดนไล่ออกแล้วเหรอแก
ก็ใช่นะสิ ข่าวเฉาซะขนาดนั้น คุณออมเขาไม่เก็บไว้หรอก
ไม่น่าเลยเนาะ หน้าที่การงานก็ดี ไม่น่าไปคดโกงคนอื่นเขาแบบนี้เลย
นี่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  พวกเธอรู้กันหรือยัง โรงงานเราเปลี่ยนโรงอาหารเป็นร้านชาบูแล้วนะ
ร้านชาบู
ใช่ กลิ่นน้ำซุปนะ หอมไปทั่วโรงงานเลย
หุยน่ากินนะแก ลูกหมู เราไปลองกินกันเถอะ
เออ ไปดิ ไป
ไปด้วยไปด้วย
อ้าว พวกเธอมากินชาบูกันเหรอ
ต้นข้าว เป็นเธอได้ไง
คุณออม ฮัลโหลค่ะ
ต้นข้าว ฉันได้ข่าวเรื่องผู้จัดการโรงงานของเราโกงแฟรนไชส์ชาบู เธอได้ซื้อแฟรนไชส์กับผู้จัดการหรือเปล่า
อ๋อ ใช่ค่ะ หนูก็ซื้อด้วยค่ะ
จริงเหรอ ฉันเห็นข่าวว่าโดนกันหลายเจ้าเลย
จริงเหรอคะคุณออม
จริงสิ หืมกล้ามาทำให้โรงงานฉันเสื่อมเสียชื่อเสียง คอยดูนะ ฉันจะไล่เขาออก
อ๋อ ค่ะค่ะคุณออม หืม ผู้จัดการนะผู้จัดการ กล้าทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย พอดีคุณออมเขารู้เรื่อง เขาก็เลยโทรมาหาฉัน ฉันเลยเล่าความจริงให้เขาฟัง บวกกับเสี่ยชัดก็ไม่ต่อสัญญาขายข้าวแกงที่นี่แล้ว คุณออมก็เลยให้ฉันมาขายชาบูแทนเพื่อเป็นการเยียวยา
แบบนี้ก็ดีหน่อย ฉันคิดว่าเธอจะขาดทุนไปแล้วซะอีก
ก็เกือบแล้วแหละ มามามาเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองมื้อนี้
อุ๊ย ไม่เป็นไรต้นข้าว เราเป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ เดี๋ยวพวกเราอุดหนุนเธอเอง
ใช่ใช่ใช่
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวฉันแถมให้เป็นพิเศษเลยแล้วกัน นั่งเลยนั่งเลย
ไปปะ
โห
เชี่ย
อื้อหือ
อืม
สวัสดีครับ ลุงเสิร์ชนะครับ อายุ 47 ปี อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ ติดตามผลงานลุงเสิร์ชได้ที่ช่อง Lovely Kids Thailand Lovely Family แล้วก็ We Kids Smile Film นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ บ๊ายบาย